สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ทำไปได้ อนุสรณ์ซัดนิพิฏฐ์ สองเดือนอยู่ 3 พรรค ทำแซะเยาวชน เป่าเค้กอวยพรวันเกิดทักษิณ จี้ตอบจุดยืนทางการเมืองตัวเองให้ได้ก่อน วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กล่าวกรณีนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ระบุถึงเยาวชนจุดเทียน เป่าเค้ก ร้องเพลงอวยพรวันเกิดนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นม็อบฟันน้ำนม ไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ว่า การเกิดทันหรือไม่ทันเหตุการณ์ใด ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเข้าถึงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ทุกคนสามารถสืบค้นและตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้ นายทักษิณเป็นอดีตนายกที่สร้างผลงานมากมาย แต่กลับได้รับผลกระทบจากการทำรัฐประหารมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศ ในขณะที่มีนักการเมืองจำพวกหนึ่ง ยอมศิโรราบกับการทำรัฐประหาร นายอนุสรณ์กล่าวต่อว่า ถ้าไม่มีการตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร ไม่รู้ป่านนี้จะได้เป็นรัฐมนตรีกับเขาบ้างหรือเปล่า คนประเภทไหนย้ายที่อยู่อุดมการณ์ได้ตลอดเวลา อยู่สามพรรคในเวลาสองเดือน ยังทำไปได้ ถ้าการเลือกตั้งยืดออกไปอาจทำสถิติย้ายไปอยู่พรรคที่สี่ที่ห้าต่อไปหรือไม่ คนนอกพรรคประชาธิปัตย์ที่อาจไม่รู้จักนายนิพิฏฐ์ก็คงได้แต่สงสัยและตั้งคำถามว่าทำไมบุคคลที่เป็นถึงระดับรองหัวหน้าพรรคดูแลภาคใต้พรรคจึงไม่ส่งลงสมัครสส อะไรดลใจให้ย้ายมาอยู่พรรคสืบทอดอำนาจ ก่อนตั้งคำถามทำไมกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่ถึงมาจุดเทียนร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้อดีตนายกทักษิณ ช่วยอธิบายเรื่องราวจุดยืนทางการเมืองของตัวเองให้ได้ก่อน นายอนุสรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ